และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์โปรแกรมที่ไว้ปลดล็อกการ์ด LHR นะครับก็คือตัวโปรแกรม lolminer วิธีการจะทำยังไงก็ไปชมในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ชัยพี่ Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ การ์ด LHR นะครับก็คือการ์ดที่ลดแรงขุดเป็นของค่าย NVIDIA ค่ายเขียวนะครับทีนี้เนี่ยเขาล็อกแรงขุดมาเนี่ยมันจะถูกล็อกอยู่ในตระกูล ETH ทั้งหมดนะครับให้มันขุดได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ขุด Ergo ก็น้อยลงด้วยนะครับแต่ว่า main หลักของเขาในการบล็อกเนี่ยเขาจะบล็อกอยู่ที่ Ethereum นะครับทีนี้เนี่ยวิธีการปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาจะพูดถึงแค่ตัว Ethereum กันก่อนนะครับเอาเป็นว่ามันมีโปรแกรมเก่าๆนะครับที่ออกมาก่อนเลยนะครับก็คือ NB Miner นะเป็นเหมือนเจ้าพ่อแล้วกันเนาะที่แบบว่าออกมาคิดค้นวิธีการปลดล็อกนะก็คือปลดล็อกได้ 70% ประมาณนี้เนาะ 69-70% ช่วงนี้นะผมได้ทำคลิปไปแล้วนะทีนี้เนี่ยมันก็มีโปรแกรมอื่นๆนะทยอยอัปเกรดตัวเองตามมานะครับก็ได้แก่ตัว lolminer นะครับแล้วก็ตัว G Miner นะอีกตัวหนึ่งตัวส่วน T เล็กนี้เขาอยู่เงียบๆของเขาเลยเนาะเป็นพี่ไดโนเสาร์ <laughs> อ่ะมาวันนี้นะก็ผมจะมาทำตัว lolminer นะครับคือประเด็นเนี่ยก็ได้ไปดูคลิปของ ช่อง Red Fox นะครับนี่นะ พี่ Red Fox Crypto นะครับ นี่นะ ช่องนี้นะไปดูของเขากันได้เนาะคือเขาก็มาทำเทียบกันเลยเนาะ lolminer 1.32 กับ Gminer 2.67 นะครับคือตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตใหม่เนาะมันเป็น 2.68 แล้วเนาะ Gminer คือผมเองนะลอง test ทำตามเขาแล้วเฮ้ยมันไม่เห็นได้ตามเขาเลยนะ วันนี้เดี๋ยวมาทำให้ดูก่อนนะเอาเป็นว่าวันนี้จะลองนะลองทำให้ดู อันเนี้ยนะ อันนี้เนี่ย hash rate ที่เขาได้นะเขาใช้ 3080 Ti นะครับขุดมาเนี่ยเขาได้แรงขุดอยู่ที่ 85 เลยนะ 84 85 นะครับแล้วก็เท่าที่ผมไปแอบดูของเขามาแล้วเนี่ย มันวิ่งนิ่งๆเลยนะเนี่ยดูนะ ฝับเนี่ยนะกราฟเขาแบบเป็นเส้นตรงเนาะถ้าเราขุดด้วยตัว NB Miner นะกราฟมันจะเป็นฟันกระยึกกระยืยกระยึกกระยืยนะ ประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะว่า มันจะปลดล็อกได้ขนาดไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวโปรแกรมก่อนนะเราก็เข้าไปใน Google ก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะทำตามเนาะพิมพ์ว่า lolminer นะครับ lol miner กด enter ปุ๊บเนี่ยลิงก์แรกเลยนะครับ lolly เดียบนะครับ คลิกปุ๊บนะ เนี่ยเข้าไป lolminer release นะครับ มันออกเวอร์ชันเป็น 1.32a นะครับ ตัวนี้นะ ฟีเจอร์หลักๆนะครับ ของเขาเนี่ยก็ ที่อัปเกรดมานะ ก็คือเพิ่ม LHR mode เนี่ยมีโหมดมากมายมากๆมากๆเลยแล้วกันเนาะเขาก็จะมีลิงก์ให้คลิกไปกดนะครับเนี่ยนะ เราก็กดเปิดไปอ่านเลย ปึ้งนะ หน้านี้นะเขาก็จะบอกว่าโหมดของเขาเนี่ยที่ปลดล็อก LHR เนี่ยมันเป็นแบบ semi อยู่นะครับ แล้วก็เป็นโหมด A อะโหมด A โหมด B แล้วมีโหมด LHR 1 ด้วยนะ ลบลบ LHR 1 แล้วก็มีโหมดลบ LHR 2 แล้วก็ยังมีโหมดlow power นะครับ ลบลบโหมด LHR low power นะเนี่ยนะเขาก็จะมีสูตร นี่ปรับ core clock นะครับ ให้ core clock เนี่ยต้องล็อกไว้นะ ซึ่งเราทำได้ทั้งตัว HiveOS แล้วก็ทำได้ทั้งตัว ใน Windows เนี่ยก็ใช้คำสั่ง ตัว NVSMI ไอ้พวกนี้นะ ไปล็อกค่า core clock ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิป อัพออกมาอีกทีนะครับ อ่ะวันนี้นะจะทำใน HiveOS ก่อนนะ เพราะว่ามันล็อก core clock แบบง่ายๆเนาะเนี่ยนะ วิธีการก็คือถ้าเรามีรุ่นไหนเนี่ยเราก็มาดูในหน้านี้นะ แล้วก็ใส่ core clock ไปตามที่เราจะล็อกเลยนะครับ อย่างถ้าผมใช้เป็นตัว 3070 เนาะก็ 855 ถ้า 3080 เนี่ยก็เป็น 1050 ในคลิปเนี่ยมันเป็น 80 Ti เนาะ1150 เนี่ยนะ ก็ใส่ค่านี้ล็อก core clock ไว้นะครับ ทีนี้ พูดซะยืดยาวเนาะเขาบอกว่า this is recommended mode นะครับสำหรับตัว 3080 แล้วก็ 3080 Ti นะครับ น่าจะได้ hash rate ที่ดีกินไฟน้อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะแล้วทีนี้ก็ มีวิธีอีกอันหนึ่งนะ ก็คือ LHR June นะครับ อันนี้นะ ลบลบ LHR June แล้วก็ใส่ค่าไปนะครับ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้หมดเลยนะครับ จนถ้าเกิดว่า ไปไม่ได้แล้วนะล็อกมันปลดล็อกไม่ได้จริง ๆ เนี่ยเออบางการว่ามันปลดล็อกไม่ได้เนี่ย ใช้ตัวโหมดนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ค่าไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังปลดล็อกไม่ได้เขาบอกว่าให้ลองใช้เป็น-20นะครับ นี่นะ โอเค เขาว่ากันว่าอย่างนั้นเนาะ ก็แล้วก็ให้ลองเพิ่มทีละ5นะ step ไปทีละนิดละหน่อยนะครับ มันก็จะได้ค่าที่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะ Fan grid mode อันนี้ก็เป็นโหมด fan grid ที่เราใช้กันสมัย 3060 นะ ประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่านะครับเราจะมาลองทั้งเป็นโหมด LHR LP นะครับ แล้วก็ LHR โหมด June แล้วกันนะลบลบ LHR June อันนี้นะครับ โอเค มาลองกันเลย ก็เข้าไปใน Hive นะครับ โอเค มาเครื่องนี้แล้วกันนะ เครื่องนี้จะเป็นตัว 3070 LHR กับ 3080 LHR นะครับ คือตัวเครื่องเนาะผมได้ลองขุดด้วย Gminer นะเวอร์ชัน2.8 นะครับ เขาบอกว่าปลดล็อกแบบ auto นะ ผมลองขุดดูแล้วมันไม่เห็น auto ให้เลยนะเนี่ยนะ ตามสูตรที่เขาว่าไว้เนี่ยก็ควรจะต้องวิ่ง 40 เนาะไอ้นี้ก็ควรจะต้องวิ่ง 60 กว่า อันนี้มันยังวิ่งง่อยอยู่เลยนะ <laughs> เออ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็วิธีการทำใน HiveOS นะครับ ก็พอเราเลือกเข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ ให้เราทำการอัปเดตตัว HiveOS ก่อนเลยนะครับ ลืม เมื่อกี้นะ จริงๆผมอัดคลิปไปแล้วแหละนี่นะ มาคลิกตรงไอ้เหลืองๆนี้นะครับ กด update to latest version นะครับ เพราะว่าตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะมีตัว lolminer เวอร์ชันใหม่มานะครับ เนี่ยนะ 913 นะครับ ถ้าเกิดเป็น 912 นี่มันจะ add gminer partial unlock มานะครับ เนี่ยนะ ถ้าเรายังไม่ได้อัพนะ เราก็ต้องอัพนะครับ ก็กดตรง force upgrade ไปเลยนะครับ เนี่ยนะ เลือกอัปเกรดไปแล้วก็กดอัปเกรดเลยครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวรอเครื่องมันอัปเดตสักครู่นะครับ พอมันอัปเดตเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นดำๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆอัปเดตเสร็จก็ให้ทำการอัปเดต driver NVIDIA ด้วยการพิมพ์ชุดคำสั่งอย่างนี้นะ พิมพ์จิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ run command เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง nvidia นะครับ ลบ driver ลบ update อย่างนี้ก็ได้นะครับ กด run ไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอให้มัน reboot ขึ้นมารอบหนึ่งก่อนนะ พอเราอัปเดตตัว HiveOS เสร็จนะครับ พอ reboot กลับคืนมาเนี่ย เราก็มาอัปเดต driver เอาให้มันเป็นเนี่ยนะ 470.470 บวกนะ ปกติมันจะเป็น 460 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆ เห็นไหม มันจะเป็น 460 อยู่นะครับ เนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ย ก็จะเป็น 470 นะครับ ปิ้ง เนี่ยนะ 470 โอเค เดี๋ยวรอ อันนี้นะ เรียบร้อยนะ ตัวเครื่องนะ มันก็ทำการอัปเดตระบบให้กลายเป็นเวอร์ชัน21 210915 แล้วนะครับ ก็คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ทีนี้เราก็ให้มาแก้ตัว flight sheet ของเรานะครับ ให้กลายเป็นตัวที่มันอัปเดตหน่อยนะครับ ก็คือกดไปที่ flight sheet นะครับ แล้วก็กด edit นะครับ ให้เราเลือกตัวเหรียญเป็น Ethereum กระเป๋า wallet ก็เราก็ไป add ของ Ethereum เข้ามาเนาะ ทีนี้ก็ ขุดที่พูไหนก็เราก็เลือกกันตามอัธยาศัยนะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ยเราก็เลือกเป็น lolminer นะครับ คลิกไปเลย แล้วก็กด Setup Miner Config นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้เลือกเป็น latest นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ extra argument นะครับ แล้วก็ไปดูในหน้าเว็บที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ ลบลบ mode LHRLP นะครับ ตัวข้างหลังเป็นตัวใหญ่เนาะ แล้วก็เอามาใส่ในตัว argument ตัวนี้นะครับ เป็นลบลบ mode LHRLP นะครับ ทีนี้ก็ทำการ โทษนะ ทีนี้อย่าลืมมาเช็คไอตัวขุดนะ เป็น latest version นะครับ โอเค แล้วก็กดอัปเดตเลยนะ อัปเดตตัวขุดเรียบร้อย ทีนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปทำการสิงเครื่องนะครับ start shell ขึ้นมานะ ดูดิ มันจะปลดล็อกได้ขนาดไหนเชียว อ่ะ เข้าไปดูใน shell นะครับ พิมพ์ว่า miner ปึ๊บ เนี่ยนะ ตัวโอ้ย ขึ้นแล้วเฮ้ย นี่นะ ตัว 3070 ของเราเนาะ วิ่งไปที่ 43 แล้วนะครับ ส่วน 3080 นี่ยังอยู่ 38 อยู่เลยอะเดี๋ยวแอบไปดูนิดนึงนะ เอ๊เราทำอะไรผิดไป เขาบอกว่า 3080 เนี่ยให้จูนไว้ที่ 1,050 3070 อยู่ที่ 855 เนาะ เดี๋ยวเราไปทำตามสูตรของเขาหน่อยนะครับ855 ดูดิ low power จริงบ้าง อันนี้ให้ไปที่ 1050 นะครับ Memory นะ ดันขึ้นหน่อยเป็น 2,600 นะครับ ตัวนี้ด้วยนะ 2,600 ให้หมด โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวนะ setting ของเราก็ตามสูตรที่เขาว่ามาเลยนะ อ้าวแรงขุดร่วงเลยอ่ะ <laughs> ปรับเสร็จแรงขุดร่วงนะครับเพื่อน เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะดันขึ้นได้ขนาดไหนเนาะ นี่แหละ <laughs> อันนี้นะไต่ขึ้นมา40แล้วนะครับ ค่อยๆนะค่อยๆ แต่ไอ้3080นี่ไม่ไปด้วยเลยนะครับเท่าที่ผมไปฟังในช่อง Red Fox เขาสรุปมานะว่า เขาอ่ะก็ใช้เวลานานอยู่นะกว่ามันจะปลดล็อกปลดอะไรเนี่ยก็นู่นอ่ะเขาลอง test อยู่เป็นคืนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองให้นะครับว่าเฮ้ยคืนนึงเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็ลืมบอกไปเนาะมันจะมี การเคลมก่อนนะว่าตัว Gminer เนาะมัน ช่วยประหยัดไฟเนาะตัวช่อง Red Fox เนี่ยเขาสรุปมาให้ว่า มันไม่ได้ประหยัดอย่างที่มันเขียนนะมันบอกว่าเนี่ย 80 Ti นะในโปรแกรมเนี่ยมันวิ่งอยู่แค่ 200 วัตต์เนาะแล้วแต่ว่าไอตัว ของจริงเนี่ยนะ เห็นนะในนี้นะเขียนว่า200 วัตต์แต่ของจริงเนี่ยคือ มันเป็น220กว่าเนาะ230 วัตต์แล้วก็บางช่วงในชูตไปที่300เลยก็มี ประมาณนั้นนะ เขาเนี่ยนะช่วงเนี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันบางทีมันก็ไม่มั่วอะไรเงี้ยกลับมาหน้านี้ของเรานะ ของเรานี้ดูแล้วมันยังไม่ปลดล็อกเลยเนาะ รอสักพักหนึ่งนะครับดูว่ามันขึ้นหรือเปล่าเนาะ แต่ในใจผมนะผมคิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นกว่านี้แล้วนะเนี่ยนะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูกราฟฟันปลาตรงนี้เนาะอันนี้ผมใช้ MB Miner ขุดนะครับก็มันจะกระยึกกระยือวิ่งอยู่ประมาณ110กว่านะซึ่งในพูพวก Ethermine เนี่ยมันก็โชว์แรงขุดสวิงอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าขุดด้วยอันนี้ผมลอง G Miner ไปพักหนึ่งเนาะมันแรงขุดมันตรงดิกเลยนะแต่มันขุดไม่แรงไม่รู้เป็นไร ทำไม่ได้อะ <laughs> แล้วนี่นะพอมาลองโปรแกรมตัวนี้เนาะ ไอตัว 3080 ก็ดันปลดล็อกไม่ได้อีกแปลกจริงๆ ใครเป็นแบบผมบ้าง ผมว่านะมันก็ไม่น่าจะปลดได้นะครับวันนั้นผมลองขุดอยู่สักชั่วโมงแล้วเนาะก็ยังขุดไม่ได้เนาะ อันนี้อาจจะไม่สำเร็จแล้วนะ ใครมีไอเดียอะไรก็แจ้งกันได้นะครับมาผมเปลี่ยนเป็น LHR June แทนแล้วกันครับ ทีนี้ก็ใส่ค่าไปเลยนะ10 หรือ 10 10เต็ม10ไปเลย2ใบนะใบแรก10ใบที่2ก็10นะครับ เดี๋ยวกด apply change แล้วอัปเดต miner นิดนึงนะครับ อันนี้คีย์คำสั่งไปละเนี่ยนะ config เรียบร้อย กลับมาที่ shell เนาะแล้วก็พิมพ์ว่า miner นะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าปลดได้แค่นี้นะ ตายละ <laughs> ปลดล็อกนี่น่ารักมาก <laughs> โอ้ย เอ้ยน้อยไปนะน้อยไปนะเพื่อน อันนี้นะได้54กับ532นะครับ ก็ยังถือว่าทำได้ไม่ดีนะ ก็ไม่แน่นะตัวโปรแกรมพวกนี้เนาะอาจจะต้องตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ไม่เหมาะกับวัยรุ่นใจร้อนแบบเรานะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะถ้าได้ประมาณนี้ไม่ไหวนะอ่ะ เดี๋ยวลองใหม่นะลองใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมลองจูนใหม่นะ20เลยนะ20เต็ม20ลองดูดิ20กับ25นะ อ่ะลองปลดล็อกดูนะ ว่าไหวเปล่า ก็ได้ประมาณนี้เองอะ87เองนะครับเพื่อนๆ และดูจะ สู้ตัว NB Miner ยังไม่ได้เนาะ อันนี้ที่ผม test นะพอดีไม่รู้ว่าทำยังไงเลยเนาะ จูนแล้วไม่วิ่งเลยนะครับ ถ้าต้องมานั่งหาค่าพวกนี้เองเนาะก็ลำบากเลยนะ เดี๋ยวลอง lolminer อีกสักทีนึงนะเอาเป็นลบ โหมดนี้แล้วกันเนาะ ยังไม่ได้ลองลบโหมด LHR 2 นะครับ ดูซิว่าจะ ได้ขนาดไหนนะ จัดไปน้อง อัปเดต all worker นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ พิมพ์ว่า miner นะครับ มันก็เริ่มโปรแกรมใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ ปลดล็อกนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วเนาะ ถ้าโหมด 2 นี้ดูโอ้ยดูวิ่งดีขึ้นมาเลยนะครับ ดูแบบมีชาติตระกูล <laughs> เนี่ยนะ ลบโหมด 2 นี่ก็วิ่งแรงเลยนะครับ 41 41 กว่าๆนะครับ แล้วก็ตัว 3080 นะวิ่งอยู่ 70 นะครับ เนี่ยนะผมว่าวิ่งสูสีกับตัว NB Miner แล้วเนาะที่มันจะวิ่งสวิงอยู่ที่ 109 110 111 112 113 วนอยู่ตรงนี้นะ ของอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมันวิ่งนิ่ง ๆ อยู่ที่ 112 เนาะก็เลือกอันนี้ดีกว่านะ เอาแบบนิ่งกริบนะ เราเน้นกราฟเป็นเส้นตรงดีกว่า <laughs> นิ่งหรือยัง เนี่ยน่าจะนิ่งแล้วนะ คิดว่าสวิงแค่เล็กน้อยนะครับ ในของตัว lolminer นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวลองดันคอเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดมันขึ้นได้ ก็ดีนะ นี่นะผม set overclock ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู แรงขุดมันเด้งขึ้นว่าเด้งขึ้นขนาดไหนนะครับ เฮ้ยขึ้นเว้ยเพื่อนๆเนี่ยนะจาก 41.7 นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น 42.5 แล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผม อัดไฟเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ เพื่อแลกกับแรงขุดที่ได้ขึ้นมานิดนึงนะ เฮ้ย อ่ะ ประมาณนี้นะ โอ้ย แรงขึ้นอีกหนึ่งจังหวะนะ กินไฟเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจังหวะเหมือนกันนะ จากประมาณ 110กลายเป็น 130 นะครับ ก็ เอาแรงเข้าว่านะครับ อันนี้นะ โอเค จบแล้วอันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งเครื่องไว้สักคืนหนึ่งนะ ดูว่า 1 วันแล้วกันเนาะ ว่ากราฟมันจะนิ่งขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้นะ ดูว่าได้เท่าไหร่กันนะ มาลุ้นกัน ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ทิ้งเครื่องไว้ประมาณ 2 วันนะครับ วันกว่าๆแหละไม่ถึง 2 วันนะ ก็เดี๋ยวมาดูผลกันนะ คือตกใจในกราฟมากนะครับ มาดูกันในหน้าจอเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเดิมนะ B001 ของผมนะครับ ที่มี 3070 แล้วก็ 3080 ที่เป็น LHR นะครับ โอเค เนี่ยนะ ขุดด้วยโหมด LHR 2 นะครับ อันนี้นะ ของตัว lolminer นะ อ่ะ แรงขุดเห็นปะ นิ่งกิ๊บเลยนะครับ มี หย่อนมา 1 จังหวะนะ เหลือ 101 แล้วก็วิ่งกลับมาที่ 112.6.7 วนอยู่แถวนี้นะครับ ก็ดูแล้วกราฟก็เป็นเส้นตรงแบบตรงดีมากนะครับ ตัว 3070 เนี่ยก็มี reject นิดหน่อยนะครับ นี่มีอันหนึ่งนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ นานๆทีนะครับ 3070 เนี่ยก็วิ่งอยู่ 42 นะครับ 3080 วิ่งอยู่ 70 ก็เป็น ปลดล็อกประมาณ 70% นี่แหละนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าจัดว่าดีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูใน Ethermine นะครับ ก็ตัว rig อันนี้นะครับนี่นะ หลังจากขุดไป 1 วันกว่าๆนะครับ ก็เนี่ยกราฟมันก็ตรงแบบเนี่ยเส้นเขียวนะครับ ค่อนข้างจะตรงแล้วกันนะครับ ก็คือนิ่งกริบเหมือนกราฟใน HiveOS เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ดีแล้วกันเนาะในมุมมองผมนะ ก็ผมตอนนี้ผมเริ่มโยกนะครับ ถ้าเกิดเครื่องไหนที่เป็นตัว LHR นะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว lolminer ในการขุดเป็นเมนหลักแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ลืมพูดไปนะ เรื่องอัตรากินไฟเนาะ คือสูตรเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น LHR 2 เนาะมันไม่ใช่เป็นแบบ low power นะครับ ก็เนี่ยเวลาแรงขุดนะครับ มันขุดเนี่ย ก็คือที่ขุด 42 เนาะมันก็กินไฟอยู่ถ้าในโปรแกรมที่โชว์เนี่ยอยู่ที่ 117 วัตต์นะครับ ของตัว 3070 เนาะก็ถือว่าน้อยนะครับทั้งที่ผมดัน core clock ไปที่ 1450 เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะที่ 3080 เนาะก็วิ่งอยู่ประมาณ 230 วัตต์นะครับ วิ่งอยู่ 70 m hash นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้ดีเนาะเนี่ยนะแล้วก็จะมีบางจังหวะเนี่ยสวิงขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงเป็นจังหวะนะครับ ก็คล้ายๆกับในช่อง Red Fox ที่เขาสรุปมาเนาะก็มันก็จะมีความสวิงแล้วกันเนาะประมาณนี้แหละ ก็มันเป็นการปลดล็อกแบบ LHR เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปแล้วกัน ท้ายคลิปนี้นะครับผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ ตัว lolminer นะเป็นตัวโปรแกรมขุดที่สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยปลดล็อกตระกูล LHR เนี่ยได้สูสีกับตัว NB Miner ก็คืออยู่ที่ 70%นะครับ แล้วก็โหมดของเขานะครับ มันมีเยอะมากนะครับ มีทั้งตัว LHR 1 LHR 2 มีทั้งโหมด AB แล้วก็มีทั้ง LHR Low Power แล้วมี LHR June ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องลองไปปรับดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยที่ทำคลิปมานะ ผมลองจูนอยู่ตั้งหลายแบบนะ กว่าจะได้จุดที่ลงตัวที่ผมคิดว่ามันโอเคนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปหาดูนะครับว่าตัวการ์ดของเราในรุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยที่เป็นตัวลดแรงขุดเนี่ยมันใช้โหมดไหนได้ดีนะครับ แล้วก็ อันนึงที่ผมว่าดูดีนะในของตัว lolminer เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกราฟเนี่ยที่มันดูแล้วเป็นเส้นตรงนะดูสบายตาดูดีกว่าตัวของ NB Miner ที่เป็นแบบฟันกระยิกกระยือนะครับ โอเคเนาะก็คลิปนี้คงได้ประโยชน์กันนะครับ คลิปค่อนข้างยาวนะก็ขอโทษด้วย เพราะว่าอยากจะให้ดูเนี่ยหลาย ๆ โหมดแล้วกันเนาะว่าเออเนี่ยแต่ละโหมดเนี่ยพอเราไปจูนแล้วเนี่ยเออใช้คำสั่งประมาณอย่างนี้แหละนะคือบางทีบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นโหมดอื่น ๆ แล้วก็มันก็ได้เลยนะเออ LHR จูนหรือว่าจะเป็น low power แล้วก็วิ่งดีเลย อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ของผมผมลองแล้ว มันวิ่งไม่ดีนะเออก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็ยังไงถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกันด้วยทุกคนนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปผมขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิมนะครับ ipitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่น rig Plaswood นะครับ ก็ไปประกอบเครื่องกันเองเนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนเคส rig ของผมกันได้นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม